จะถึงไร่แล้วนะทุกคน ไปเราจะไปปลูกในป่าถั่ว คันนาป่าถั่วนะทุกคนนี่ ไปแล้วจ้ะ นี่เราจะไปปลูกตามเนินนะคะเนิน เนินป่าถั่วนะทุกคนเอามันไปปลูกเนินป่าถั่วนี่ ปลูกสมบัติไอ้ เงินสดนะคะ นี่ก็คือป่าถั่ว ป่าถั่วแคทนะคะทุกคนป่าถั่ว ค่ะ จะปลูกสมบัติเลยเวลาทุกคนอ่า ไปแล้วทุกคน อันนี้เราก็มาในป่าถั่วนะคะ เอาไอ้เงินสดมาด้วย โอ้ยนินโอ้ยนินเนาะ ดูนินทำ ทุกคน อันนี้เรามาปลูกมัน ตามเนินนะคะตามเนินของป่าถั่วนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นถั่วโทนโซนแคทนะทุกคนแล้วก็โซนพ่อกำลังเพิ่งหว่านนะคะเพราะว่า น้ำเพิ่งแห้งแต่ก็ยังแห้งไม่สมบูรณ์หมด ไอ้เงินสดมาด้วยไอ้เงินสดสมบัติ เออมาอยู่กับแม่สมบุกสมบันหน่อยเด้อ อ่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นป่าถั่วนะคะแบ่งโซนกันแบ่งโซน อันนี้โซนพ่อเพิ่งปลูกใหม่อันนี้โซนแคทปลูกไปแล้วนะคะทุกคน ไป แล้วก็สมบุกสมบันกันอย่างนี้เลยนะทุกคน ไอ้เงินสดไอ้เงินสด เงินสดนะคะ อ้าวมาด้วยนี่ เดี๋ยวจะพาไปปลูก มันนะคะมันพวงเพชรนะคะไปเอามาจากบ้านลุงบ้านป้านู่นเลยจ้าบ้านไร่สวนหลวงนะทุกคน เพราะว่าเขตนู้นจะทำมันกันเยอะอันนี้ก็ฝั่งเราก็จะไม่ได้ทำมันเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะทำมันนะเขามั่งเอาปลูกบนเนินกัน อ้าวแม่เริ่มเนินนี้เลยเหรอ เอาเนินนี้ไง อ๋อ เนินนี้นะทุกคน เดี๋ยวต้องกางร่มให้เงินสดแล้วล่ะไอ้เงินสดสมบุกสมบันมาก เงินสดเอ้ย แม่ถังเงินนะ เราเอาร่มมาด้วยนะทุกคน อันนี้ไม่ได้เอามาให้ฝนนะเอามาให้เงินสดมัน นี่ไงลูกชาวไร่ชาวนานะลูกมาอยู่ด้วยกันก็ต้องเป็นชาวไร่ชาวนานะ แม่เงินนะ นี่นะทุกคน อันนี้เงินสดอยู่ในนะตะกร้านะทุกคนเดี๋ยวเราจะปลูกมันตามไอ้ลูกทำไม วิ่งถอดเสื้ออย่างนั้นนะเอาเสื้อออกเลย ทำไมวิ่งเสื้อเละเทะอย่างนั้นน่ะ มามามาเอาเสื้อเสื้อออกเสื้อออกถังเงินหยุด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 แม่จะเสื้อออกให้หยุด มาถอดเสื้อไปเลยเอาออกไป เสื้อหลุดอีก สมบุกสมบันจริงๆนะคะ ลูกบ้านนี้ ลูกบ้านนี้ต้องอยู่ในตะกร้านะลูกอ่ะ อยู่ในร่มด้วย ไล่ไปนาก็ต้องเอาไปด้วยนะคะ นี่นะทุกคน ทำร่มให้ ไอ้เจ้าเงินสดก่อน เงินสดเอ้ยร้อนหน่อยนะลูก ดูนะคะทุกคน ลูกชาวไร่ชาวนานะคะ แม้แต่เจ้าเงินสดยังต้อง กางร่มอยู่ พี่ๆมันก็วิ่งเล่น แต่ในเงินสดก็อยู่ในร่ม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบป่าถั่วนะทุกคน เรามาปลูกมัน แม่ทิ้งกระสอบไว้แล้วเดี๋ยวใครจะไปปักมันนะทุกคน